สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson SPORTSTER Iron 883 นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2008 นะคะ Made in USA ค่ะ ผลิตอเมริกานะคะ คันนี้รถจดทะเบียนปี 2011 นะคะ เลขไมล์ค่ะอยู่ที่ 16,381 ไมล์ค่ะ จิโกในตำนานนะคะสำหรับสเปคของตัวรถค่ะ คันนี้สเปค 1HD เป็นรถที่ผลิตอเมริกานะคะ นี่ค่ะมีเพจติดเลยนะคะลูกค้า เป็น 1HD นะคะ Made in the USA ค่ะ เพจคือครบทุกอย่างเลยนะคะ เป็นรถปี 2008 นี่นะคะ จะบอกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ 883 cc นะคะ แล้วก็จดทะเบียนในประเทศไทยปี 2011 ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะ นี่คือโลโก้ถังเดิมๆเลยจากปี 08 นะคะลูกค้า อันนี้คือเพจแท้แน่นอนเลยนะคะ ดูนี้ค่ะ เครื่องหมายการค้าของ Harley Davidson นะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้ท่อเป็น Vance and Hines นะคะ กรอง HD จูนกล่อง Screaming Eagle ค่ะ เบาะตอนเดียวยาวนะคะ เป็นของ HD นะคะ พักเท้าคนซ้อนมีมาเรียบร้อยค่ะ คันนี้คนซ้อนคุณภรรยาซ้อนได้เลยนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ AVON นะคะสำหรับ Harley Davidson นะคะ บอกได้เลยว่ารถนะคะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนะคะ อมตะก็คืออมตะจริงๆนะคะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นของ HD ค่ะสำหรับราคาค่าตัวบอกได้เลยว่าคันนี้จับต้องได้แน่นอนนะคะ ใครที่หารถ Harley Davidson นะคะ อยากขี่ Harley รถคันแรกขี่ใช้งานทุกวันได้คล่องตัวขี่ในเมืองได้นะคะ แอดมินขอฝาก XL883N คันนี้ไว้เลยนะคะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนจะมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ